สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมบันทึกการลงทุนเพิ่มเติมคืออาทิตย์นี้ผมเพิ่มเงินลงทุนของตัวเองไปอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่ 49.06 บาท โอ้ยเสียงสำลักน้ำลาย แผนการลงทุนน้ำมันก็ ไม่มีอะไรครับ มันมีแค่ผมซื้ออาทิตย์ละ 500 นะครับ แล้วก็ไปดูกราฟของกองทุนน้ำมันนะครับ ดูกราฟของกองทุนน้ำมัน ปั๊บ ทีนี้ นี่นะครับ กองทุนน้ำมันเนี่ยผมตั้งเป้าก็คือ ถ้าทำไฮใหม่หรือว่าไปเทสที่ไฮใหม่ ไฮเดิมนะครับ แล้วก็สร้างไฮใหม่ขึ้นมา ผมจะได้กำไรอยู่ที่ 55.46% ในการหวังผลครั้งนี้นะครับ แล้วก็ระยะเวลา ในการ ในระยะเวลาในแผนเนี่ยผมตีเป็นว่าน่าจะสักประมาณ 2 ปี นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ สำหรับกองทุนน้ำมันเนี่ยเป็นกองทุนที่ ผันผวนสูงด้วยความที่ราคามันต่ำนะครับ พอเวลาขยับที วันหนึ่งเนี่ยมันจะขยับอยู่แบบ 3% 4% ในแต่ละวัน แต่ว่าถ้าเป็น กองทุนหุ้นตัวอื่นเนี่ยจะขยับไม่ถึง 1% นะครับ ขยับน้อยครับ แต่ว่าถ้าใช้แผนเนี้ย DCA ในช่วงที่เป็นขาลงนะครับ ถ้าเราช้อนที่ ยังไงซะราคาเฉลี่ยเนี่ยเราจะไล่ตาม ตัว ราคาต่ำสุดไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะไม่ต่ำสุดแต่ว่าได้เป็นคลื่นต้นๆแน่นอนครับ ก็ ตัวนี้หวังกำไรเป้าหมายอยู่ที่ 55.46% นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงผมจะบันทึกต่อไปเรื่อยๆนะครับ